เอาสามสองหนึ่งวัดกันไปเลยมานี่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 ของจริงนี่ของจริงมา skill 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 โอ้โห skill ดูร้ายดูร้ายไม่มีคนมาแจมอ่ะมีคนมาแจมเออเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนมุมกล้องมามีคนมาแจมบ่มีคนมาแจมเออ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 พลังสายเขียวนี่พลังสายเขียวโอ้เออเออฉันไม่ไหวแล้วเออ เออเออปัญญาน่าจะชนะหรือเปล่าโอ้ปัญญาน่าจะอยู่รอดนะเราก็เข้าไปแจมอีกเลยเราไม่ยอมแพ้หรอกอืมไปดีเออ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  ชนชนชน
หนูไม่ได้แพ้นะ มันสามารถออกได้แล้วหนูก็เข้า
อ๋อโอเคมันสามารถออกกลางคันได้นะนี่โอ้ชนชนชนแรงชนแรงเออเออเออชนแรงบอกอือหือมาเดมาเดพลังสายเขียวมันไล่เทียมทานกันเออชน มาดิ skill อืมไล่บี้ทุกคนเลยฉันจะไล่บี้ทุกคนมามาดิโอ้ฉัน